สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเพื่อนๆก็อยู่กับช่องน้องฟิว Happy Channel กันอีกแล้วนะคะแล้ววันนี้เนี่ยน้องฟิวก็อยู่ในเกม Free Fire กันเหมือนเดิมนะคะวันนี้เนี่ยน้องฟิวจะมาทำคลิปรีวิวชุดตัวละครผู้หญิงทั้งหมดของน้องฟิวนะคะผ่านมาก็ได้ชุดเยอะพอสมควรนะคะเหมือนแบบ stream นึงก็สุ่มครั้งหนึ่งเลยนะคะก็เลยได้ชุดมาเยอะนิดนึงเนาะมาค่ะเดี๋ยวเรามาดูชุดแรกกันชุดแรกนะคะก็จะเป็น Shocking เค โอ ไน อันนี้ก็จะมาแบบเป็นเซตเลยนะคะอันนี้ก็ได้มาจากกิจกรรมเนาะเหมือนให้สุ่มแล้วก็เอาไปแลกนะคะประมาณนี้ชุดที่สองนะคะนี้ได้มาจากขั้นปัจจุบันนะคะอ่ะต่อไป เป็นชุดนี้นะคะเป็นชุดแต่งงานผู้หญิงถ้าใครทำกิจกรรมครบเนี่ยก็จะได้มานะคะอ่ะต่อไปนี้ได้มาจากขั้นนะคะ Wonderland ชื่อชุดชื่อว่า Madness Queen นะคะถ้าเพื่อนๆมองดีๆเนี่ยหน้าตาจะคล้ายๆ Alice in Wonderland ดูมีหูกระต่ายมีนาฬิกานะคะประมาณนี้เนาะอ่ะต่อไปเป็นชุดขั้นอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมเป็น Blood Wing นะคะมีทั้งชุดผู้หญิงทั้งชุดผู้ชายเลยนะคะถ้าใครอยากดูชุดผู้ชายก็รอดูคลิปหน้านะจ๊ะอ่ะต่อไปเป็นชุดสำหรับสายฟรีนะคะเป็นชุดนี้นักล่าค่าหัวเชเซอร์นะอันนี้ก็เหมือนให้ทำกิจกรรมเหมือนกันอ่ะต่อไป ชุดขั้นเหมือนเดิมเป็น Soul Spectre นะคะอันนี้ก็ได้มาจากขั้นอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมอ่ะต่อไปเป็นชุดขั้นเหมือนเดิมค่ะโอนินามินะคะเป็นขั้นนี้น้องฟิวชอบมากเพราะว่าผมสวยนะคะดูเป็นแบบเป็นมวยแล้วก็เก็บผมนะคะคือสวยมากต่อไปเป็นชุดนี้นะจ๊ะเป็นเดโมนิว่าต่อไปเป็นชุดสำหรับสายฟรีนะคะเป็น Hyper Ember ต่อไปชุดสำหรับสายฟรีอีกเช่นเคยนะคะเป็นชุด Booyah อันนี้ก็เหมือนจะ เอาโทเค็นไปแลกนะคะแล้วก็สุ่มเอาอ่ะต่อไปเป็นชุดขั้นค่ะท่านผู้ชม เป็นชุดนี้ Endless White ชุดก็จะประมาณนี้ต่อไป ทุกคนต้องเรียกชุดนี้ว่าหัวแมงสาบดูเหมือนมากน้องหัวแมงสาบสีม่วงนะคะชื่อชุดว่าซากุระซามูไรผู้หญิงนะคะอันนี้เป็นชุดรางวัลใหญ่เลยเนาะต่อไปนะคะเป็นชุดนี้เป็นชุดคล้ายๆสายแรปนะคะนี้ได้มาจากขั้นเหมือนกันเนาะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะเป็นแบบทรงผมสีเหลืองๆหน่อยแล้วก็ มีสเวตเตอร์นะคะแล้วก็กางเกงแล้วก็รองเท้าบูทต่อไปชุดสำหรับสายฟรีอันนี้น้องฟิวมีไม่ครบเซตนะคะต่อไป ชุดขั้นอีกแล้วนะคะอันนี้เป็นขั้นอียิปต์เนาะชื่อชุดว่า Black Isis นะคะ น้องฟิวชอบขั้นนี้ชอบเสื้อคือแบบเฮ้ยเท่สวยงามนะคะประมาณนี้แต่ทรงผมแบบหน้าตาคล้ายๆแนนโนเลยดูสิผมหน้ามาแล้วก็ แบบไว้ปะบ่านะคะเหมือนแนนโนมากต่อไปชุดขั้นขั้นอีกแล้วเป็นอาชูราอันนี้น้องฟิวชอบขั้นนี้มากเพราะว่าผมน้องอ่ะเป็นสีแบบสีม่วงๆน่ารักเก๋ๆนะคะท่านผู้ชมคือน่ารักมากต่อไปนะคะเป็นชุดนี้เซต Moonlight Butterfly ต่อไปชุดนี้เป็นชุดขั้นแรกของน้องฟิวเลยชื่อชุดว่า Fear of Death นะคะประมาณนี้เนาะแบบมันคล้ายๆหุ่นยนต์ต่อไปเป็นชุด Wanderer ไม่ธรรมดา ต่อไปเป็นชุดนี้นะคะ ได้มาจากขั้นซูชิเนาะ ชื่อชุดว่าฮาชินะคะท่านผู้ชม ต่อไปเป็นชุดทีมสำรวจหญิงนะคะต่อไปอันนี้เป็นอาทิตยานะคะ อันนี้น้องฟิวไปซื้อมา ต่อไปเป็น Daffodil อันนี้ก็ไปสุ่มมานะคะ ต่อไปเป็นชุดสำหรับสายฟรีนะคะ เป็นนักล่าวิญญาณสีทองอ่ะต่อไปอันนี้ได้มาจากตู้ อีโว เป็นจันทาสีทองนะคะ ก็ทาง Free Fire เพิ่งนำกลับมานะคะ ซึ่งน้องฟิวก็สุ่มที่เรียบร้อยแล้ว คือสวยมากชุดนี้ ต่อไปเป็น Summer Party อันนี้น้องฟิวไปสุ่มในร้านค้านะคะ กล่องละ ยี่สิบห้า เพชร ต่อไปเป็นชุดนี้นะคะ Red Marionette เป็นกิจกรรมในเครือเก้าเพชรที่น้องฟิวไปสุ่มมาครั้งแรกเลยนะคะอ่ะต่อไปเป็นแว่นท็อปเกมเมอร์นะคะ นี่สำหรับส่วนหัวนะ แต่เซ็ตน้องฟิวไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชื่อเซ็ตอะไรนะ ประมาณนี้ก็ได้มาจากกิจกรรมนี้เหมือนเดิม กิจกรรมเดียวกับ Summer Party เลย ต่อไปเป็นชุดนี้ เป็น Rainbow Aloha นะคะ ต่อไปเป็นชุดนี้น้องฟิวว่าหลายๆคนน่าจะมีเพราะมันสวยมาก เป็นชุด แตงกวาสปาร์ตี้ ต่อไปยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ อันนี้เป็นชุดสายฟรีนะคะ เป็นชุดต้อนรับวันสงกรานต์ ก็จะเป็น Summer Beach นะคะ ต่อไปเป็นชุดนี้นะคะ เป็น Static Remnant นะคะ ต่อไปชุดสำหรับสายฟรีอีกเช่นเคยนะคะ เป็น Viper Style นะคะ ต่อไปเป็นชุดนี้เป็นชุดนักเรียนญี่ปุ่นนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นชุดนี้เป็นนินจาทรชนเกาะสวรรค์นะคะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมสำหรับทรชนคนปล้นโลกทำร่วมกับ Free Fire นะคะ ต่อไปนี้เป็นกิจกรรมโรซ่าสวีทชื่อชุดว่า Sweet Wing ต่อไปเป็นชุดนี้เป็น Sailor Girl นะคะ ก็คือถ้าใครเข้าไปในฟรีสไตล์เนี่ยก็จะเห็นนะคะ แบบหลายๆคนเขาชอบใส่ชุดนี้มาก่อนคือสวยมาก ต่อไปเป็นชุดที่ได้มาจากตู้ อีโว นะคะ โอเค ต่อไป เราจะไปอย่างเร่งด่วน เป็นชุดเจ้าหญิงเมคาวารี ต่อไปเป็นชุดนี้ Lock and Love นะคะ อันนี้เป็นกิจกรรมสำหรับสายฟรี ต่อไปเป็นชุดนี้ Imperial กัปตัน เป็นน้อง Air Hostess นั่นเองนะคะ ชุดนี้น้องฟิวมีชุดผู้ชายด้วยนะ ต่อไปเป็นน้องทรงผมนะคะ เป็นน้องหมึกหันษา อันนี้ก็ได้มากิจกรรมเดียวกันกับ Summer Party เลยนะคะ อันนี้เป็นน้อง Hipster Bunny ต่อไปนะคะ เป็นทรงผมน้องอุ๋งก็คืออันนี้แยกส่วนได้แค่ตรงส่วนหัวนะคะ ส่วนชุดแยกไม่ได้เนาะ ต่อไปเป็นชุดนี้เป็นชุดที่น้องฟิวสุ่มมา แบบตั้งแต่เล่นแรกๆนะคะอ่ะต่อไปเป็นชุดนี้นายพลแซนตี้นะคะอ่ะต่อไปเป็นชุดนี้นะคะ เป็นน้องจิ้งจอก ซึ่งน้องฟิวก็ใส่บ่อยมาก เป็นหัวจิ้งจอกนะคะ ต่อไปเป็นชุดนี้เป็นชุดสาวแม่บ้านนะคะ เป็น Battle Maid ต่อไปทรงผมนี้น้องฟิวเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมี อันนี้นะคะเป็นชุด Mega Girl อ่ะต่อไปยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ เป็นจันทราสีครามนะคะ ได้มาจากตู้ อี โอ เหมือนกันนะคะ มีสีทองแล้วสีครามก็ต้องมีนะคะท่านผู้ชม ต่อไปเป็นเทพีสีฟ้า ต่อไป ยังไม่หมดค่ะท่านผู้ชม เป็นชุดนี้ Easter Queen อันนี้เหมือนจะได้มากิจกรรม สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชร เหมือนแบบกิจกรรมวันอีสเตอร์หรือเปล่า ไม่แน่ใจอ่ะต่อมาเป็นชุดนี้ Beauty Princess ต่อไปก็จะเป็นทรงผมน้องอ้ำหมวย ต่อไปเป็นเมโทซามูไรนะคะท่านผู้ชม อันนี้นะคะเป็นชุดแม่มดได้มาจากกิจกรรมเดียวกับน้องอุ๋งอุ๋งนะคะอ่ะต่อไปเป็นชุดนี้เป็น Heavy Metal นะคะ นี่ดูได้ครบเซตเลยนะคะอ่ะต่อไปเป็นทรงผมไก่งวงนะคะอ่ะต่อไปยังไม่หมดค่ะ อันนี้เป็นทรงผมนะคะ ชื่อว่า Love Stopper อันนี้น้องฟิวไปสุ่มมาในกล่องนะยี่สิบห้าเพชร แล้วก็ได้แต่ทรงผมนะคะ ต่อไปอันนี้น้องฟิวมั่นใจเลยว่าสายเติมส่วนใหญ่ต้องมีนี่นะคะ เป็นชุดยากุซ่ากางเกงลายจิ้งจอกก็คือน้องฟิวมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลย ตอนแรกอยากได้แค่ชุดผู้หญิงแต่ชุดผู้ชายเนี่ยกางเกงออกนะคะ ก็คือไม่ต้องแลกเลยชุดผู้ชาย ได้แต่ชุดผู้หญิงอย่างเดียว ประมาณนี้นะคะ ถ้าแบบใส่เสื้อคอเต่าแขนยาวใช่ไหมสีดำ แล้วก็ใส่กับกางเกงยากุซ่าคือแบบเฮ้ยตึงประมาณนี้อ่ะต่อไปอันนี้ Roller Queen น่าจะได้มาจากร้านค้าแล้วน้องฟิกก็สุ่มมานะคะ แล้วก็น่าจะออกทั้งเซตเลยอ่ะต่อไปเป็นชุดนี้ได้มาจาก Sailor Girl เหมือนกันนะคะ เป็น Pink Beach นะคะ คืออันนี้สวยมาก เหมือนแบบไปถ่ายรูปทะเลนะคะ ประมาณนี้ ยังไม่หมดค่ะ เป็นชุดนี้ทรงผมซิสต้า อันนี้น้องฟิลไม่ได้ไปสุ่มนะคะ อันนี้น้องฟิลซื้อมาเนาะ โอเค ยังไม่หมด เป็นชุดนี้นะคะ หมวกเบสบอลหญิง แล้วก็ท่อนล่างเนี่ยก็จะเป็นเบสบอลเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะ ชุดนี้น้องฟิวเหมือนทุกแคนจะส่งมาให้นะคะ ทั้งหมวกทั้งชุดทั้งรองเท้าเลย แต่ว่าไม่ถาวรนะคะ นี้เช่ามาหกวันไปแบบเร็วๆเลย ไหนไหนไหนชุดไหน ยังไม่นั้นอ่ะเป็นชุดนี้ เป็น Shadow Cat นะคะ ต่อไปเป็นชุดนี้เป็นดอกไม้ไฟ คือเมื่อก่อนฟิวใส่บ่อยมากเพราะว่าสวยนะคะ ใส่กางเกงกับใส่คู่กับกางเกงยากุซ่าคือจะเท่มาก ต่อไปเป็นชุดนี้เชิ้ตสดใสนะคะนี่อันนี้เนี่ยน้องฟิวได้มาจากกิจกรรมเก้าเพชรนะคะ ยังไม่หมดค่ะ อันนี้เป็นผู้ชำนาญ นี่มันคล้ายๆคู่อ่ะทุกคนดู ต่อไปเป็นเทคโนโลยีอันนี้เหมือนจะสุ่มมาแล้วก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นชุดขอให้มีโชค นี่คือชื่อชุดนะคะท่านผู้ชม ต่อไปนี้เป็นกี่เพ้านะคะ นี่เป็นสีแดงๆแบบนี้ โอเค ไหนมีอะไรอีก อันนี้ก็จะเป็นชุดขั้นนะคะ ต่อไปเป็นเสื้อนาคอมเนาะ โอเค อันนี้ก็เป็นเสื้อขั้นนะคะ ส่วนใหญ่แบบนี้จะมีแต่เสื้อขั้น อันนี้ได้ฟรีนะคะ วันฮาโลวีน ไหนมีอะไรอีก อันนี้เป็นเสื้อนักโทษนะคะ ต่อไปจะเป็นเสื้อบอลต่างๆ โอเค อันนี้เป็นเสื้อลายดอกสีน้ำเงิน แล้วก็แจ็คเก็ตต่างๆนะ แล้วก็ชุดนักเรียนญี่ปุ่น โอเค นี้ก็เป็นเสื้อที่น้องฟิวไปใช้โกสุ่มมานะคะ อันนี้เสื้อเลิฟมัม แล้วก็อันนี้เป็นเสื้อ เทควันโดนะจ๊ะ โอเค อันนี้เป็นเสื้อแขนยาว เสื้อผ้าผสมแล้วก็เสื้อคอเต่านะคะ คือชอบมากเสื้อตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเสื้อนะคะ กางเกงเดี๋ยวน้องฟิวขอ ขอแบบ speed ละกัน อันนี้เป็นกางเกงเทคโนนะคะ นี่เป็นกระโปรงกี่เพ้า มือโป เนาะแล้วก็เป็นขอให้มีโชคก็คือมันจะมาเป็นเซตๆนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถแต่งตัวเร็วได้ ต้องเอามาแยกกันเองนะจ๊ะ อันนี้เป็นอสรและพิษแดง โอเค อันนี้คือกางเกงที่น้องฟิวชอบมากนะคะ เป็นกางเกงสวยที่สวยคือชอบมากกางเกงสีเขียวแบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของรองเท้านะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูชุดเต็มกันก่อน ก็จะมีเป็นคริสต์มาสแบร์ก็จิสามชิ้นเลยทีเดียว ต่อไปเป็นชุดคลุมแพนด้านะคะ แล้วก็ เคสุบันนี่นะคะ แล้วก็เป็นน้องอุ๋ง น้องกวินนะคะ แล้วก็ลวดลายชุดจีนนะคะ เป็นเซตเดียวกับทรงผมเอาหมวยเลย ต่อไปเป็นทาโกะมอนสเตอร์ อันนี้ก็มาจากกิจกรรมเดียวกันเลย เป็นเดทปาร์ตี้นะคะ เป็นน้องบัลเล่ก็ได้มาจากกิจกรรมเดียวกันนะคะ ต่อไปเป็นชุดนี้ทาโกะมอนสเตอร์สีชมพูก็คือเนี้ย Free Fire คือแจกฟรีอยู่แต่น้องฟิวไม่ทันไงทันอีกรหัสหนึ่งนะคะ ก็เลยไปซื้อมานะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นชุดทั้งหมดที่น้องฟิลมีนะคะ ก็จะประมาณนี้ คือเยอะมากนะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ น้องฟิลเนี่ยก็ได้มาทำคลิปรีวิวชุดผู้หญิงทั้งหมดที่น้องฟิลมีนะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะมีชุดไหนกันบ้างก็เม้นบอกน้องฟิลด้วยนะคะ แล้วก็คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าน้องฟิลเนี่ยจะทำคลิปรีวิวชุดอะไรอีกนะคะ ก็รอดูกันด้วยนะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องฟิลขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย